ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ อ้าว <laughs> นะ โอ้ มาถึงก็เอิ้นกินเลยเนาะ หาผักลงก่อนร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เอาแตงนู่นน่ะคือว่าจะไม่เฮ็ดงานสัตว์
ฮะ มันกะมันอัน
จะมาได้มาเปิดช่องใหม่แล้วก็เมื่อนั่นน่ะ
<laughs> เมื่อบ่ได้เจ้าก็จัดการมันแหละ <laughs> กำลังว่าซั่น
น้ำมันเครื่องมีหลายมือก็บ่เปลี่ยนมาเปลี่ยนมือมาน่ะ อยู่เป็นเดือนแล้วบ่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เออ
อ่ะ ก็ตื่น
มะม่วงมาให้ลุง
เอาที่ปาดเลยครับ
มันบ่ได้เลิกติ
ชาวบ้าน
บ่ได้เลิกเลย
กินได้ทุกคนนั่นแหละเพิ่นเอามาให้ส่วนตัวแต่กินได้ทุกคน
โอ้ ท่าน
ไหนก็ปาดกิน
สาวมนบ่กล้ากินเลยบัดนี้ยิบแล้วก็เลยว่างเลยบาดนี้
กินก็กิน ไม่อยากกินก็ต้องกิน อันนั้นน้ำดอกไม้
นะมีก๋วยเตี๋ยวก็รีบกิน ให้มันเต็มปากไว้ก่อน
บาดทีนี้ เว้าบ่ได้แล้วบาดนี้
ตัดขวัญมัน
คลิปแรกของกันนี่
ตัดขวัญมันไว้บ่มไว้สักนิดนึงให้มันลืมต้น ต้องให้มันลืมต้นก่อน มันจะหวาน
นะ
แม่ครัวของเราก็อุ่นอัวอยู่ในครัวนะ FC
ตัดหัวหน่อยนึง
อ๋อให้เหลือหัวติดไว้
ให้มันลืมต้นหน่อย
อ๋อนึกว่าปาดเนื้อมาดอกเลยแต่แกนจะได้ลืมต้นไปเลย
โอ้ ก็จะ
เพราะว่าปอกเปลือกแล้วใส่จานลืมกิน
เจ้าภาพเจ้าภาพไม่มาเจ้าภาพ
กินแล้วก็ต้องไปทำงานนะเสือนะ เดี๋ยวจะพาไปทำงานกลางสายฝนทั้งสายฟ้าแลบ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 แล้วก็เชื่อมเหล็กไป
เดี๋ยว
ตับตุบตับตุบตับ
แป๊บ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 เดี๋ยวเหมือนป้าพูดในคลิปเมื่อคืนนี้ประชดป้าหรือเปล่า ฮะ
FC บอกป้าหยุดถ่ายเถอะป้าหยุดถ่ายเถอะ
บ่ยาน บ่ยานเสย
เพราะคำนี้ป้าพูดไงป้าจำได้ แล้วลุงบอกว่าทุกคนจะถ่ายฝนตก ป้าถ่ายเต็มที่เลย ใครธรรมชาติใครก็ถ่ายได้
สร้อยต่างหูอะไรเป็นโลหะ เราก็นึกว่ามีสายฟ้า สายล่อฟ้านึกว่าจะปลอดภัย ฟังใครกันไม่รู้
ฮะ อ๋อแต่ไม่ใช่ฮะไม่ได้ทำเลย ใครฮะใครแต่งตัว
สายล่อฟงล่อฟ้านึกว่าจะปลอดภัย
เขาก็ปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็ถ่ายคลิปได้อยู่
เดี๋ยว
นู่น
เดี๋ยวใครหยิบถาดคอยไปซื้อ
กลางร่มถือกล้องเดินรอบ
น้ำแข็งนะ
โอ้ยอีโพกับผู้ กลางร่มยืนคอยแนมเบิ่งโอ้ยเอาอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้ว
ตรงนี้
กีฬาวันช่องหนึ่งก็ไลฟ์สดกลางศาลา
ไม่เห็นอยู่
เนี่ยตรงนี้แบบเอ้านู่นพี่รอมาไลฟ์สดอยู่นู่น เออไม่เป็นไรเราน่ะอุปทานหมู่ แต่พี่รอมน่ะคนเดียวไปแกเถอะ
เออ เขาไล่ตั้งแต่ฝนยังไม่ตกไง
หอมลอดช่องแต่ว่า
เขาก็มองพวกเจ้าอยู่มองฟ้ากันเลยวะ
ไม่เราไม่ได้ไลฟ์ได้เมื่อวาน
ออกมาปิดประตู
เราถ่ายคลิปเลยเมื่อวานเราไม่ได้ไลฟ์เด้อเมื่อวานเนี่ย
พี่ลองใกล้สายล่อฟ้าไม่ใช่จะล่อลงขนาดนั้น
จะล่อลง
คนนั่งเลยคนที่ใกล้
มันมองไปโอ้โหกล้องนี้มันมองเห็น
สายล่อฟ้ามันก็ช่วยได้แบบ
อืม
ส่วนนึงไม่ใช่ว่าฟ้าลงใกล้ๆมันจะดูดเข้ามาหมดมันไม่ใช่
มองมาปิดประตูเจอลุงเดินดุ่มๆอยู่เอ้าใครแล้วมาเดินดุ่มๆอยู่
โอ้ยค่อยก็รอปิดประตูอยู่ดูกลัวเจ้าไปลงมา
ลงมันฟ้าแลบก็ไม่กล้า
เรียกเลยเจ้าพี่ลืมตลอด
ย่านแหละติ
รถตู้ยังลืมกระเป๋าเอกสาร
กินก๋วยเตี๋ยวก่อนเข้าไปกินน้ำแข็งอยู่รสชาติมันจะเปลี่ยน
มันจะไปลงอยู่บ้างกระบุ้งบน
อืม
ของนวดของหวานใส่น้ำกัน
เหมือนพระไงป้า พระที่ว่าฉันมื้อเดียวอ่ะ
สายละโพนะ
ใส่หมดทุกอย่างของหวานในบาท
จับเด็กเด้อโพเด้อ
แมนดู
เรื่องเล็กง่ายๆมันนี่นะ
นี่จะทำบ้านจะทำห้องโอมแล้ว โอ้ยมีความสุข
เอาไปรับ เตรียมตัวไปทำนอกเด้อตอนบ่ายเด้อตอนแรก
แจ้งข่าวดี วันนี้ลุงช่างจะพาทำงานแล้ว
แบ่งพี่ชัยว่าพี่ชัยทำตรงร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
ไปฝากคน
ใช่
แม่ชาวบ้านเอา
ร้านห้องพี่โอม
เออ
พร้อมกันแต่ทีเนี้ยลุงคงกล่าวว่า
ปัดปาดเอามากันปัดแบ่งมากินแม่เราบางจังหวะนี้กินน้ำเตา
อืมลุงจากไหนนี่ ลุงหาจากไหนนี่
แล้วตรงเนี้ย
นี่แม่บ้านสรศรีมาฝากปาดเลยพี่กินนี่กินนี่พี่กินเปลือกได้ก็กินเลยคนกินเจกินเปลือกนะเอาเปลือกไว้รอพี่แอน
อะไรคะ
เราไปกินแต่เปลือก
เจ๊แน่กินเปลือกเขาเอาเปลือกไว้เจ้ากิน
คนกินเจเนี่ยกินเปลือก คนบุญเนี่ยกินแกนเนี่ย
อืม
ใช่ไหนคนบุญ
คนอื่นอิ่มแล้วต้องกินเพราะนั้นมันจะเหลือแกนไม่ให้คลิปแรกของกันนี่
กล้องกล้องกล้อง
เป็นตะบุญไหว้เนาะคลิปแรกกันเนี่ย
เอามีดเหรอมีดเปล่าเลย
เฮ้ยตามหน่วยของยื
สบายแก้ว
เราจะไปแช่เย็นไว้
สบายแก้ว
แช่เย็นไว้จะได้กินอร่อยอร่อยขอบคุณนะคะ ขอบคุณชาวบ้านนะคะจ้ะเอาไปแช่ไว้เย็น
ป้ากันไม่ช่วย
ชาวบ้านสรศรี
ๆบ้านสรศรีบ้านสรศรีนำมะม่วงมาให้ลุงช่างป้าสวนผักและยูทูบทานนะคะน่ารักมากนี่ค่ะเอเดนก็จะเอาไปแช่เย็นเนาะไว้ทาน บางทีบางวันก็ลืมทานนะก็ให้ย่าชีพไปเอามากิน
FC ชื่ออะไรครับพี่
แช่ไว้แล้วลืมเลย
อย่าลืม
FC ชื่ออะไร
อ๋อพี่นภา เดี๋ยวผมมอง
FC ชื่อพี่นภา
FC ชื่อพี่นภาอ๋อนภาพี่นภาที่มา
นะครับ
นางรำนะคะเหมาก๋วยเตี๋ยวลุงช่างป้าสวนผักวันนี้นะคะ เป็นไงคะ
แจ้งป้าไปใกล้อันนี้ก็ได้
ภาษาอร่อยไหมคะก๋วยเตี๋ยว
หืมอร่อยอยู่
อ่ะอร่อยนะ
อร่อย ชิมแล้ว
จ้ะ เออชิมแล้วอร่อยนะคะ น้ำแข็งใสอร่อยไหมคะ โอ้วันนี้ของโปรดเลยนะคะจ้ะ เออ
คนอะให้บังคับด้วย
มาแล้วมาแล้วเจ้าภาพ
เจ้าภาพมาแล้ว
นี่เจ้าภาพงานมาแล้ว เดี๋ยวเรียกเคลียร์โต๊ะเคลียร์โต๊ะเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วโต๊ะนี้เรียบร้อยแล้ว จ้ะเรียบร้อยแล้ว น่ารักมากเลยค่ะ
FC มาแล้ว เจาะเองมาหน่อยนะเฮ้ย
เฮ้ยยังไม่ได้อะไรคุณฟังกัน
เป็นน้องครับ ลองขอบคุณอยู่เลยครับสวัสดีครับเป็นน้องครับ
จ้าจ้า จ้าเอาจากถ้วยค่ะพี่นภา
ไปปอก
ปักปักไปมาน้ำแข็งอีกแล้วไม่เขาไปเคลียร์
ส่วนตัวส่วนตัว นะ ปอกมะม่วงหน่อยลูกเอามาให้ ผู้หวานผู้หวาน
ลงบริการ FC นะคะที่มา
ป้าซื้อน้ำหอม
เอาเส้นอะไรครับเดี๋ยว เส้นเล็กทั้งหมดใช่ไหมครับ ครับ
อาบน้ำอีกเหรอเอาช่วยป้าทาบ้านเสิร์ฟก่อนนะ FC นะคะ
เขียนเมนูหนะครับ
พนักงานเขียนหน่อยสิ
ครับเอาเส้นเล็กหนึ่งมีเหลืองหนึ่งอ่ะเขียนลงไป เส้นเล็กสองมีเหลืองหนึ่งมีขาวหนึ่ง
เร็วกินน้ำมันเครื่อง
มีก็เป็นหมีเนาะโอ้ยเอกก็ไม่ใส่เอา ใครจะไปอ่านได้บ้างมี ไม่เอกดิ
เราอ่านออกอยู่
นะครับ